สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันที่ 10 สิงหา 64 นะครับ ฤดูกาลของลูกประหรือลูกกะได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ชาวบ้านก็เข้าป่าเก็บลูกกะกันมาแล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ อันนี้ลูกค้าได้จองเข้ามาตั้งแต่ก่อนฤดูกาลนะครับ ก็นี่ก็เริ่มทยอยส่งให้ลูกค้ากันนะครับ ตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ นี่ก็คือจะใส่เป็นถุงแบบนี้ให้ลูกค้านะครับ ในถุงนี้ประมาณ 1 กิโลเนี่ยครับ 1 กิโล 1 กิโลนะครับ แล้วก็อย่างที่เห็นนะครับ ลูกกะสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเวลากลางคืนนะครับ แสงมันเลยอาจจะไม่พอสักเท่าไหร่เนี่ยครับ กองลูกกะนี่คือจะกระจายให้เพื่อลดความชื้นนะครับ คือจริงๆตอนที่เก็บมาก็ไม่มีความชื้นหรอกครับ แต่ว่าแค่กระจายให้มันแห้งดี ไม่อยากให้มันทับถมไป อันนี้จะเป็นถุง 2 กิโลนะครับ 2 กิโล ลูกกะสดๆเลยนะครับ เสียดายว่าตอนนี้คือเริ่มแพ็คของเพื่อจะส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้ ตอนนี้เป็นเวลากลางคืน แสงมันอาจจะไม่สวยสักเท่าไหร่ แต่ก็พยายามถ่ายให้เห็นนะครับ นี่ครับ ถุง 1 กิโล สำหรับใครที่รู้จักลูกกะหรือสนใจลูกกะเพื่อที่จะเอาไปต้มไปคั่วหรือไปทอดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ มันก็จะทำได้แบบเหมือนถั่วอะไรแหละ ถั่วพวกจำพวกถั่วครับ รสชาติมันก็จะประมาณนั้น แต่มันก็จะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะ สำหรับคนที่สนใจ ยังเปิดรับออเดอร์อยู่นะครับ ลูกกะครับ อันนี้ลูกกะนี่จะเป็นโซนของพัทลุง ผมอยู่พัทลุงกงหราครับ ลูกกะพัทลุงจะเป็นลูกกะผลสั้นนะครับ ซึ่งที่ทราบมาผลสั้นเนี่ย ความมันของเขาจะเยอะกว่าแบบผลใหญ่นะครับ ตลาดเหมือนเมื่อพาไปตลาด ตลาดนี้จะได้ราคาดีกว่า พูดง่ายๆ อันนี้คือที่เขาพูดมา เขาบอกลูกกะผลสั้นเนี่ยจะมีความมันกว่า เมื่อเปรียบเทียบกับลูกกะผลใหญ่ที่ยาว ครับ โอเค ฝากไว้อีกครั้งนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาเลยครับ ยังพอมี คือเป็นปีละครั้งหนึ่ง ลองเอาไปชิมกันได้ดูนะครับ แต่ส่วนใหญ่คือลูกค้าที่สั่งมาเขาก็จะเคยชิมมาบ้างแล้วในรูปแบบของการคั่วแบบเกาลัดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มันก็หากินยากเนาะ แค่เอาใส่ในหม้ออบลมร้อนใน ตู้อบ อะไรแบบนั้นมันก็ออกมาแบบ กรอบๆเหมือนกับการคั่วนั่นแหละครับ ติดต่อกันเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรับออเดอร์ไว้แล้วก็จะส่งให้ ถึงมือ ครับผม สวัสดีครับ